บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบสอง ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Mike Vithawat บางพระไทยา ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสขามโมกขทัง สเคกาเมจรูเป คิริสิขารตเต จันตลิกเขวิมาเน ทีเประเทจะคาเม ตารุวานคาหาเน เคหามวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชาลัทธวรวิสเม ยัคคะคันธพนาคา ติตันตาสันติเกยัง มุนิวรวัจนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อยัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมหุตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมหุตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมหุตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพปาณินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาหุตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปาณินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาหุตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปาณินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาหุตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหัตตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อรโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อยังโข ภควาสเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยังปิเยนะ ภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปเสยมติ อตโขตาเทวตาเสยถาปินามาภาลวาปุริโสสมาชิตังวา พาหังปเสรยะปสาดิตังวา พหังสามิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโย ปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อตโขอปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาทังอภาสีตัตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกามกังสุ สารถีวะเนตตานิคะเหตวาอินทริยานิอัตขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังอหาจมาเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติ อปายภูมิง ปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังหัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามทานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตา สันนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิ ไมหังเอตระหิอจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนัขสาธุกัง มนสิกโรธะภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกามนุกัสสามิยถะภุมมาทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมหิตา ปุถุสิหาวสลีนาโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนามนาเวลาเพโยปัญจสเตยตวาวเนกปีลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนอรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอตปมะครุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานทัสนังอเปเกสตมทัคคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาบุภาคุงตัญจะสพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสถาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิคิรหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขาภุมมาตปีละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายขานานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสาสายขานานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสะสหัสสายขานานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชไคโกเวปุลสันนิเวสนังเพโยนังสัตตสหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชไคโกโสปะคะสมิติงวนังปุรมันจาทิสาราชาทัตตรโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตาปิตสาพหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุโหตปัสสาสติกุมคันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสาพหะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมัญจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะพหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะพหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตรโททักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทารมนาอทังสุวเนกปีละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญชนิกาสทามายะเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินมันทุนิมันทุจะปานาโทอุปมัญโยจะเทวสุตโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวชัสสาเอเจจันเยจราชโนคันธภาสหราชูภิโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลสัตราอาคูปายคาสหยาติภิยามุนาทตรธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนัง เยนะคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอาพยันตทานาคาราชานมัสสิสุปนโตเขมมะกาสีพุทโธสันหาหิวจาหิ อุปวหยันตานาคาสุบนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวิชิระหเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะผลิปุตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาพลิงเสนังราหุพัทมุปะขมุงสมัยุทานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสธากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานัคตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวาสุนังวาสโวเสโถสโคปะคะปรินทโททัสเสเตทัสธากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชาลามคิสิขาริวะอริธกาจโรชาจะอุมมาบุพาลิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสธากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสสามนุสุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยตโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสธากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหอุทาตไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารัคชามิสกายจายัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสธากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิตาตุสิตายามากัทกาจายัสสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินนามาจะอสวานิมานา รติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสธากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอคัญชุง เยจันเยสสิทธาสหปาวุฒชาติมขีลัง โอคาตินามนาสวังทะเขโมคาตารังนาคัง จันทวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมโตจะปุตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคัสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาสพรหมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสตถะอิสระอาคูปัจเจกวัสวัติโน เตสัญจะ มัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสุภามะเกมารเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอทะคัน หะทะพันทัตถะราเคนะพันธะมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจะสรังกตวานเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกสตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายะววัคคิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตาระเคหิปะกมุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนัตตยธรรมิกาเตชะพสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรคากาสมุทาภูตุงคังคาจัสสะพระมชยะปสิทธิภวันตุเต ชยะชยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทีนทีชยะชยะคะโคลตลนิสัยนิรายสายเสนะเมรุราชพาลานรชีชยะชยะคัมภีรโสมพี นาเคนทนาคีปีศาจจัภูตกาลีชยะชยะทุนิมิตาโรคีชยะชยะสิงคีสุตธานมุขชาชยะชยะวรุณมุขสัตราชยะชยะจัมปาทินาคากุลคันธกะชยะชยะคชคนนตุรงสุกรภุชงสีหพยคาทีปาชยะชยะวรุณ มุขยาตาชิตาชิตะเสนารีปุณณสุทธินรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะธรณีตะเลสทาสุชยาชยะชยะธรณีสารตินสทาชยะชยะมังกราตรัญญาภวเคชยะชยะวรุณยะเขชยะชยะรัคเสสุรภุชะเตชะ ชยะชยะพรหมเมธคณาชยะชยะราชาธิราชาชัยชยะชยะปัทวิงสัพพังชยะชยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยะชยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชยะชยะพระมาสุรโขชยะชยะนาโควิรุหโกวิรูปโขจันทิมาระวิ อินโทจะวเนเตโยจักุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตถโก อัฏฐารสะ มหาเทวา สิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพระมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอิทัคนามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชัยสุชัยมังคะเลอปราชิตปัตลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสภพทานังคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุมุหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวาลพันตเถปทักขิเน เออัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวะอัสมิงฐานเนอธิคตาทีกายุกาสถาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนา เตสังสเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวรหกาโรคาปจุทวาเตสานิวเรนตุจะ สัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมานิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวเน อนาคปิณฑิกัสสะ อาราเมตระโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตา ธัมมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อจิคติเทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภัชติ อุตตนีกโรติ สัพเพสังขารานิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อจิคติเทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภัชติ อุตตนีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อจิคติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐาเปติ วิวหรติ วิภัชติ อุตตนีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทามโวจะภควา อัตตมานาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะหินันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนูพรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัญเชวะกิจจมตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่กำลังเป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเราเป็นความมีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสสติจักนอนทับ ปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคะรังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไประงบระงับสังขารทั้งหลายจึงเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและที่กำลังจะตาย ตเถวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภัตเตหิ กตัง ปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตา ทีกายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอริยุปชายาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อคันติมยะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมยะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมยะ อิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสเถงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิวาสกาคามาจเทสานิคามาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสัง เสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสเปปิทุกขสากรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทาราจปุคละสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเตปาสันนาหนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังพเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายะสัตตานังสามิทังเนตุเมธนิงมาตาปิจาจะอรชังนิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขัง บันทามิ สัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้า แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ